ครับคุณครูครับสำหรับ อี พี นี้นะครับก็จะ หลังจากที่เราใส่ วิดีโอที่เราจะนำเสนอความรู้ลงไปแล้วนะครับเราก็จะมาใส่ ขั้นสรุป ในวิดีโอของเรานะครับโดยการเราเลื่อนมาที่ ปลายคลิปของแท็บวิดีโอ background นะครับ ครับเห็นได้ว่า มีบางส่วนที่ต้องตัดทิ้งก็คุณครูก็ เลื่อนมาเสร็จแล้วก็ตัด แบ่งแยก ลบออกนะครับ อ่ะ ส่วน วิดีโอที่คุณครูออกแบบไว้ด้านหลังนะครับที่จะมาสรุปเกี่ยวกับวิดีโอนี้ นะครับคุณครูก็เอามาใส่ใน overlay ในส่วนของวิดีโอ background คุณครูไปบวก วิดีโอ background ขึ้นมาครับ จะเอาตัวเดิมหรือตัวไหนก็ได้นะครับแล้วแต่คุณครูนะครับ อ่าพอได้แล้วคลิก บวกเข้ามาเขาก็จะมาต่อที่ วิดีโอที่ คุณครูทำไว้นะครับลองเล่นดูนะครับ อ่าโอเควิดีโอ background เรามาแล้วนะครับ คุณครูจำได้ไหมครับใน อี พี ที่แล้วนะครับ การใส่ transition ตัวนี้นะครับคุณครูลองไปใส่เลยครับ เห็นไหมครับเขาจะเปลี่ยนฉากไปอีกฉากหนึ่งที่มีความดูเป็นมืออาชีพ มากยิ่งขึ้นแล้วก็ทำให้วิดีโอเราดูดีมากยิ่งขึ้นนะครับ ต่อไปนะครับเราก็มาใส่ ในแท็บ Overlay วิดีโอที่คุณครูพูด ตอนจบนะครับคุณครูจะพูดอะไรบ้างคุณครูก็ ก็ได้ทำไปแล้วนะครับผมก็ทำไปแล้วนะครับผมก็จะไปบวก แท็บ Overlay ขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นวิดีโอตัวนี้นะครับ นะครับใส่เข้าไปนะครับ ก็เลื่อนเลื่อนหาตรงที่เรา ตรงที่เราจะเอาก่อนนะครับที่จะที่จะนำมาใช้ก่อนนะครับ
หุงข้าวให้กินวันนี้นะครับลองดูนะครับ อาจจะแฉะหรืออาจจะ
อ่า นี่เป็นการสรุป
เอาภาระของคุณพ่อคุณแม่ด้วยการหุง
ความรู้
ข้าวแบบง่ายๆเลยนะครับซึ่ง ไอน้ำขึ้นมาที่ที่ฝาหม้อหุงข้าว นะครับหลังจากนั้นก็รอสักพักหนึ่งก็ตักมารับประทานได้เลยนะครับนี่คือวิธีการหุงข้าวแบบ วิธีการหุงข้าวแบบ รับประทานได้เลยนะครับ
อ่าผมจะเอาตรงนี้นะครับ ผมก็มาคลิกแล้วก็แบ่งแยกลบในส่วนที่ไม่ต้องการออก คำสั่งลบไม่ถูกซ่อนอยู่คุณครูเลื่อนดูนะครับ อ่าเสร็จแล้วคุณครูลอง ย้ายกดค้างไว้แล้วก็ย้ายมาตำแหน่งที่ ที่จะใส่นะครับ คุณย่อไทม์ไลน์ลงมานะครับจะได้มองเห็น อ่านี่แหละจะใส่ตรงนี้แหละ ครับต่อจาก คลิปตรงนี้ก็จะใส่ตรงนี้ ปึ๊บกลายมาเป็นตรงนี้ นะครับนี่คือส่วนท้ายของคลิป นะครับ ส่วนท้ายของคลิป เราก็ไปจัดการส่วนท้ายของคลิปให้เรียบร้อย จนถึงจุดสุดท้าย จุดสิ้นสุด นะครับตรงนี้นะครับผมก็จะตัดทั้งแถบ วิดีโอ background และแถบที่เป็น overlay ตัดทิ้งในส่วนที่เกินนะครับ เราบอกไปเลยวิดีโอของเราก็จะ สิ้นสุด พอดีนะครับ ลองเล่นดูนะครับ
คือวิธีการหุงข้าวแบบง่ายๆเลยนะครับซึ่ง
อ่า คุณครูก็ย้อนกลับไปทำเหมือนเดิมกับใน อี พี ที่หนึ่งที่สองประมาณนั้นนะครับที่ ในการขยาย ในการขยาย ขนาดขยาย ขยายขนาดเปลี่ยนตำแหน่งของตัวแบบตัวนักแสดงนะครับ นะครับ ถ้าหัวขาดเราก็เลื่อนลงมาหรือขยายย่อลงมา ประมาณนี้นะครับ ครับจัดการวิดีโอด้านหลังตรงนี้นะครับเสร็จแล้วคุณครูก็ไป ลบฉากหลังออกเหมือนเดิมนะครับคงจำได้นะครับ ลบฉากหลัง สักครู่หนึ่งตอนนี้เขากำลังเริ่มดำเนินการลบอยู่นะครับ หลังจากลบเสร็จ คุณครูก็ไปปรับแสงนะครับ ถือว่า อี พี นี้เป็นการทบทวน เกือบหลายๆเรื่องเลยนะครับ อ่าลบมาแล้วนะครับ เห็นไหมครับแสง แสงของตัวคุณครูยังมืดอยู่คุณครูก็ไปปรับแสงจำได้ไหมครับเดี๋ยวผมทบทวนให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ โดยคุณครูคลิกที่ไทม์ไลน์ของวิดีโอตัวนี้เสร็จแล้วไปที่ ปรับแก้ตรงนี้นะครับ อ่าก็ไปปรับแสง ให้แสงสว่าง เพิ่มมากขึ้น ปรับ contrast ปรับอะไรตามที่คุณครูคิดว่า ภาพออกมาดี ผมก็จะเอาประมาณนี้ สมมติว่าผมปรับได้แล้วผมก็กดเครื่องหมายถูกเห็นไหมครับมันก็จะกลับเข้าไปสู่ขั้นตอน คล้ายๆกับขั้นตอนใน อี พี ที่หนึ่งที่สองนะครับ การปรับแสง เสร็จแล้วคุณครูก็ ไปจัดการเรื่องซับไตเติลนะครับเรื่องชื่อเรื่องอะไรวิธีการได้ง่ายนะครับคุณครูไปคัดลอกมาเลยนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับ ย้อนกลับไปแล้วกดที่ตัว T นะครับ เลื่อนไปหานะครับนี่สมมติผมจะเอาตัวนี้ ผมก็คัดลอกมาเลยนะครับ โดยการกดที่ ไทม์ไลน์ของ ชื่อตัวนี้เสร็จแล้วก็กดคัดลอก เขาก็จะโผล่ขึ้นมาไทม์ไลน์ทำหนึ่งให้คุณครูก็ กดค้างไว้แล้วก็ลากย้ายไปใส่ตรงที่คุณครูจะใส่คือตรงนี้ ตรงนี้นะครับอ่าประมาณนี้ ชื่อเรื่องเหมือนกัน ชื่อเรื่องถ้าคุณครูไม่ทำใหม่คุณครูก็ไป คัดลอกมาเหมือนกันนะครับ อ่า เสร็จแล้วก็กดค้างไว้ ย้ายไป อ่าให้มันอยู่ในคนละ ไทม์ไลน์นะครับ นะครับตรงนี้จะย้ายไปไทม์ไลน์ไหนก็ได้นะครับใน timeline overlay timeline ที่หนึ่งที่สองที่สามแล้วแต่คุณครูนะครับลองเล่นดูนะครับ
คือวิธีการหุงข้าวแบบง่ายๆเลยนะครับซึ่ง ครับนี่คือวิธีการหุงข้าวมันง่ายมากเลย
อ่าเนื่องจากว่าวิดีโอที่คุณครูพูดเมื่อสักครู่มีการพูดผิดกลับไปแก้ไขคุณครูจำได้ไหมครับ ย้อนกลับไปแล้วกลับไปกดที่ กลับไปกดที่หยดน้ำนะครับก็จะเข้าสู่หน้าหลักการแก้ไขวิดีโอตัวนี้นะครับ ตรงไหนเอ่ยเมื่อสักครู่คุณครูก็เลื่อนดูอ่า คุณครูขยายไทม์ไลน์เพื่อง่ายต่อการแก้นะครับ ตรงนี้แหละครับ จะย่อตรงนี้ก็ได้หรือว่าจะตัดก็ได้นะครับผมใช้วิธีการตัดจะง่ายกว่า ครับกดลงไปแล้วก็กดปุ่ม ลบออก อ่าแล้วก็เลื่อน มาใส่ด้านหน้าประมาณนี้ลองเล่นดูนะครับ
ครับนี่คือวิธีการหุงข้าว
เห็นไหมครับคุณครูก็จะมาทันที
มันง่ายมากเลยนะครับที่พวกเราจะช่วย
อ่า จำได้ไหมครับวิธีการ ใส่การเฟดด้านหน้าจำได้ไหมครับถ้าจำไม่ได้ทบทวนนะครับ คลิกที่ รูปคุณครูตรงนี้ทำลายวิดีโอคุณครูเสร็จแล้วไปที่ภาพเคลื่อนไหว ก็นำเข้าเหมือนเดิมครับ อยากจะให้แบบไหนก็สุดแท้แต่คุณครูนะครับ อี พี นี้จะยาวหน่อยนะครับอยากจะให้จบภายในอีก อี พี นี้หรือ อี พี หน้าเลยนะครับอ่าผมเลือกตัวนี้ เพิ่มความเร็วนิดช้านิดนึง
ครับ
กดโอเค ยังไม่ถูก ลองดู
ครับนี่คือวิธีการหุงข้าว
เห็นไหมครับคุณครูก็จะโผล่เข้ามา
มันง่ายมากเลยนะครับที่พวกเราจะช่วยคุณพ่อคุณแม่แบ่งเบาภาระของคุณพ่อคุณแม่ด้วยการหุงข้าวให้ท่านรับประทานให้ท่าน
อ่านี่คือการทำด้านหลังนะครับ อย่างที่บอกนะครับถ้าคุณครู ต้องการที่จะเลื่อน ตัวอักษรให้มันยาวขึ้นคุณครูก็ย้อนกลับให้หมดเสร็จแล้วก็เลื่อน อ่าสมมติผมจะเอาให้ถึงสุดท้ายเลย ถึงตรงนี้แหละนะครับ ก็เลื่อนชื่อมาด้วย คุณครูสามารถไปใส่อย่างอื่นได้นะครับอันนี้ผมทำเป็นตัวอย่าง โอเคถึงประมาณนี้นะครับ ก็จะมีชื่อมีเรื่อง จะใส่เรื่องอื่นก็ได้นะครับ สุดท้ายนะครับตอนจบคุณครูอย่าลืม ไปจัดการเฟดเอาให้ ตรงนี้ด้วยนะครับคลิปคุณครูนะครับเคลื่อนไหวแล้วก็ไป เอาออกไป จางหาย
นี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
ถ้ามัน ถ้ามันช้าไปก็ครูก็มาปรับลดนะครับ
สวัสดีครับ
ลองเล่นดูนะครับ
นี้ฝากไว้เท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
อยากจะให้เขา ยืดมาหน่อยคุณครูก็ยืดคลิปได้นะครับ
หน้าสวัสดีครับ
อ่า ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของตอนท้ายเนี่ยคุณครูสามารถไปเอารูปภาพที่เป็น background สีขาวหรือสีดำมาปิดได้นะครับ วิธีการก็คือไปบวกเพิ่มครับ บวกเพิ่มแล้วเลือกที่ Stock Video Stock นะครับเขาก็จะมีสีขาวสีดำให้เลือกคุณครูก็สมมติผมเลือกสีขาวปุ๊บเข้ามา เสร็จแล้วคุณครูก็ไปใส่ transition ตัวนี้เอาแบบไหนก็ได้นะครับ อยู่ที่คุณครูนะครับ ผมเอาแบบนี้แหละ ลองดูนะครับ อ่าทำผิดพลาดย้อนกลับนะครับ เขาก็จะมาของเขานะครับ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้อ่าเราก็จะได้วิดีโอที่เรียบร้อย สมมติว่าเรียบร้อยนะครับ คุณครูอยากเพิ่มอะไรคุณครูค่อยไปเพิ่มนะครับสำหรับ อี พี นี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ อี พี สุดท้ายครับ อี พี ต่อไป อี พี สุดท้ายนะครับ